สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตั๊กก็มี baby มาแล้วครบ ห้า เดือนนะคะ วันนี้จะมาขอนำเสนอ item ที่ baby ห้า เดือน และแม่เองใช้เองทุกวันนะคะหนึ่งนี่เฟแอนเมทาหน้าใส ดูทาหน้าใส ทามา ห้า เดือนแล้ว หน้าใสมาก นี่นะคะ ใช้ตัวนี้อยู่นะอ่าอ่าชอบไหมคะ ชอบค่ะ ชอบ และอันนี้คือขาดไม่ได้นะคะ ซื้อตุนไว้ตลอดคือมหาหิง มหาหิงรุ่นนี้กลิ่นหอมไม่ฉุน สบายท้อง ลูกชอบ แม่ก็ชอบ ซื้อตุน สามเดือนมานี้ซื้อมาแล้ว สามสี่ ขวด แล้วก็มีสต็อกด้วยนะคะ ชอบ แล้วก็
ลูก ลูกกินแล้วไหม
โอ้ยอย่ากินลูก อย่ากินค่ะ แล้วก็บีเพนเทน อันนี้ก็ต้องมีใช้มาทุกวันต่อเนื่องมา สามเดือน ห้าเดือนนะคะ เป็นแบบผื่นผ้าอ้อม มันจะเป็นผ้าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ต้าทาแบบว่าทั่วให้ลูกเลยนะคะ แบบตรงผื่นของแบบว่าตรงผ้าอ้อมขา แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงฤดูหนาว ช่วงต้นมกราปลายมกรามีฤดูฤดูหนาวนะคะ ลูกตา baby น้อง Ploypailin อ่ะ เขาเป็นผื่น ผื่น ผื่นแห้ง ผื่นอากาศที่แขน แต่ก็ทาตัวนี้ก็หาย หายหมดเลย ทา แต่ไม่ทาครีมนะคะ แต่ทาตัวนี้เลย อืม อืม แล้วก็ แพมเพิร์สใช้ขอบ MamyPoko นะคะ คือแบบซึมซับหนานุ่ม ไม่เล็ดไม่ลอด อึก็ไม่รอด ไม่เล็ดลอดนะคะ ไม่แต่รอดใช้แล้วรอดนะ ชอบชอบตัวหนาๆอืม แล้วก็ แปรงฟันของโมบี้ค่ะ ชอบชอบแบบนี้มากๆ ชุบน้ำอุ่นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ชอบชอบมากๆเลย อย่าโป๊ลูก อย่าโป๊อย่าโป๊แล้วก็ item ที่แบบว่าถ้าลูกหายใจไม่ออกหายใจคืดคาดนะคะ ตาชอบตัวนี้มากเลย มันเป็นฉุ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 นเจลหอมระเหยหยดนะคะ หยดใช้แบบหอมอะ อารมณ์ใช้เหมือนน้ำหอมอะ เพราะว่าหยดเสื้อลูกแล้วมันหอมติดลูกมากๆเลยนะคะ อืม อีกอันนึงที่จำเป็นจำเป็นจำเป็นมากๆ นี่ สเปรย์อความาลิชพ่นจมูก ตอนที่แบบว่าลูกหายใจคืดคาดชอบมาก และแบบว่ามีช่วงหนึ่งที่น้อง Ploypailin เขาแบบสำลักไอ้นมอะค่ะ นมเขาไม่ได้จับเลยอะ นมมันพุ่งออกทางจมูกอะค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ล้างนะ น้องไม่ตกใจ มันเป็นพ่นแบบอย่างเงี้ย สบายมาก ชอบชอบจำเป็นนะคะ หวีต้องอันนี้ หวี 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 ชอบสำเออ อันนี้ก็ซื้อบ่อยนะคะ พวกอ่า cotton bud อันเล็ก ได้หมด รูจมูก หู หลังหู สะดือ ทำความสะอาดได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ชอบ จำเป็นมากๆ ก็แล้วก็ไม่มีแล้วก็ในห้องน้ำนะคะ จะเป็นเอ่อผงขมิ้น ผงขมิ้น ของอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่รายละเอียดให้อยู่ในคลิปนะคะ ชอบมากดูมือแม่แบบเหลืองทุกวันอะแต่ผิวน้องดีมากรอยยุงกัดรอยอะไรหายหมดชอบมาก ต้าผสมกันกับไอ ผสมกันกับ ครีมอาบน้ำน้องเลยนะคะ เท่านี้นะคะของเด็ก ห้า เดือน item ห้า เดือนที่ต้องมี ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย